แด่ท่านแม่มดที่ช่วยส่องประกายและอบเราให้หอมหวาน
คุกกี้รสเพสทรี ได้เวลานอนแล้ว ทำไมมาอยู่ในห้องสวดภาวนาล่ะ
ท่านอาจารย์ พอดีเมื่อเช้าศิษย์ไม่ได้มาสวดภาวนาก็เลย
มานั่งสวดภาวนาจนดึกดื่นแบบนี้จะให้ตำหนิได้ยังไง ว่าแต่ กำลังคิดอะไรอยู่ ถึงได้จดจ่อแบบนี้
ตำราแป้งบทที่17วรรค9ความแหลมคมของส้อมจะนำมาซึ่งความสงบสุขบนโต๊ะอาหาร ในฐานะผู้ใช้หน้าไม้ส้อมศักดิ์สิทธิ์ศิษย์คงไม่อาจนอนหลับอย่างสบายใจได้ ก็เลยกำลังลับคมอาวุธและตั้งจิตให้มั่นอยู่อย่างนี้
<laughs> แม้จะเสร็จกิจวัตรแล้วก็ยังตั้งใจขนาดนี้เชียวเหรอ จิตวิญญาณของเจ้าคงจะมีส่วนผสมของเนยบริสุทธิ์ที่ไร้การเจือปนของมาการีน
ท่านอาจารย์ชมศิษย์เกินไปแล้ว
จริงสิ วันนี้ข้าได้ยินเรื่องน่าเศร้าสลดมาว่า ในบริเวณศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงของแม่มด มีพวกอสูรกายมาตั้งรกรากอยู่
ท่านหมายถึงหอคอยเค้กแห่งปาฏิหาริย์งั้นเหรอ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการอบของทวยเทพน่ะเหรอ
ข้าเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่าทำไมสิ่งที่หอมหวาน และนุ่มนวลถึงได้รับความเสียหายง่ายดายเพียงนี้ แต่หากนี่คือเรื่องจริง ก็ไม่ต่างกับการเหยียดหยามความศักดิ์สิทธิ์
ได้เวลาที่คณะนักบุญจะลุกขึ้นมาแล้วโปรดเลือกผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าและไว้ใจได้มารับหน้าที่เถิด
ใช่แล้ว และผู้ที่เหมาะสมก็คือเจ้า คุกกี้รสเพสทรี จงออกเดินทางไปยังหอคอยเค้กอย่างลับๆและตรวจสอบว่า มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น
ที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเก่าแก่หอคอยเค้กของเทพเจ้างั้นเหรอ สูงตระหง่านจริงๆหอคอยนี้สูงจนเทียมฟ้าเลยหรือเปล่านะ คบเพลิงจำนวนมากลวดลายทั้งหมดช่างเข้ากับโต๊ะอาหารจริงๆ ทั้งถ้วยนี้ส้อมแล้วก็มีดทุกอย่างช่างใหญ่โต เหล่าทวยเทพคงจะจัดงานเลี้ยงที่นี่นานนับหลายวัน แล้วนั่นก็คงเป็นเตาอบแห่งการกำเนิดโลก ถึงจะเก่าแก่จนขึ้นสนิมแต่ก็ยังลุกโชนอย่างดุเดือด
ทั้งความน่าเกรงขาม และความน่ากลัวของเตาอบ ทั้งหมด คือความทรงจำแรก ที่ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของการนวดแป้งคุกกี้ จงรู้คุณค่าของมันซะ
ในอดีตเคยมีเหล่าคุกกี้โบราณก้าวเท้าออกไปจากที่นี่ แต่ตอนนี้มันช่างอบอวลไปด้วยควันและกลิ่นไหม้ราวกับมีเค้กที่ถูกลืมเอาออกจากเตา ข้าแต่ท่านแม่มด โปรดยกโทษให้ข้า ผู้บุกรุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยเถิดข้าเพียงทำตามเจตจำนงแห่งคณะของเรา พร้อมพิพากษา ท่านอาจารย์กล่าวไว้ไม่มีผิด มันมีบางอย่างแปลกๆจริงๆ จะไม่ปล่อยพวกที่ทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องแปดเปื้อนเอาไว้แน่
นวดแป้งไปอย่าได้หยุด แล้วก็อย่าให้ร่างตัวเองติดเข้าไปในแป้งล่ะ ใส่ฟืนเข้าไปอย่าให้ขาด ไฟนี้จะต้องลุกโชนไปให้ถึงยอดหอคอย ได้เวลาแล้ว เอาถาดมา ต้อนรับพี่น้องหน้าใหม่สิ
คุกกี้รสเค้กเวลเวต เหมือนเดิมเลยนะ
ตกใจหมด อยู่ๆก็โผล่มาไม่ติดต่อมาก่อนด้วย คราวนี้เธอก็มาแทนคุกกี้แม่มดแห่งความมืดอีกแล้วเหรอ ท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืด คงยังไม่อยากมาหอคอยนี้เหมือนเดิมสินะ
อย่าให้มันล้ำเส้นมากนะ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ การที่ข้ามาถึงที่นี่ย่อมดีกับตัวท่านทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีหรือไม่ล่ะ
ถึงจะไม่ได้ตรวจตราอะไรมากแต่กองทัพก็กำลังเติบโตได้ดี ไม่เห็นเหรอ ว่าจำนวนเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วตั้งเท่าตัว
มากกว่าเดือนที่แล้ว แค่เท่าตัวเองเหรอ ยังไม่ถึง10 เท่างั้นสิ
หลังจากที่ได้ลองเพิ่มแรงกระตุ้นไปก็มีทั้งได้ผลและไม่ได้ผล สิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่ในตอนนี้ก็มีขอบเขตจำกัด เตาอบก็เก่าแป้งก็เก่า เจ้าพวกนั้นก็แตกง่ายซะเป็นส่วนใหญ่
หอคอยเค้ก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งการอบที่มีความเป็นมายาวนาน พวกวัตถุดิบที่จำเป็น ก็มีครบทั้งหมดแล้วที่นี่ ไม่ว่าจะใช้วิธีใด ก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้
เฮ้ย ฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกัน ฮะว่าไงนะ โอเคเข้าใจแล้ว นี่ ดูเหมือนจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะ คงต้องรีบไปจัดการให้เรียบร้อย
รีบกลับมาซะก่อนที่ชาจะเย็นล่ะ
29 30 31 37 38สิ่งที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยความปรารถนาอันแสนหวานจงหายไป ต่อให้ทำลายกี่ครั้งก็ไม่จบสิ้น ทำไมมีแต่ของหวานที่เน่าเสียเยอะแบบนี้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ผู้บุกรุกปรากฏตัวจนได้สินะ สงสัยจะตามกลิ่นของหวานมา
นั่นคุกกี้เหรอ ทำไมมีแขนเป็นเค้ก
เดี๋ยวนะ คุกกี้รสทับทิมได้สั่งไว้หรือเปล่าว่าให้จัดการผู้บุกรุก ได้สั่งไว้หรือเปล่านะ นี่เธอน่ะ ทำงานเก่งแบบอสุรกายเค้กที่ถูกเธอทำลายไหม ถ้าทำได้ ครั้งนี้ก็จะยอมให้
ว่าไงนะ
จะให้พูดซ้ำทำไม ถ้าอยู่ดึกก็มีที่พักและของกินให้ ดูท่าทางแล้ว เธอน่าจะกำลังมองหาอะไรแบบนั้นอยู่นะ
เธอเป็นคุกกี้หรือเปล่านะหรือว่าเป็นอสุรกายเค้กกันแน่ หรือว่าที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกทำให้เป็นแบบนี้เป็นฝีมือของเธอทั้งหมด
ก็อย่างที่เห็น ได้ยินหรือเปล่าล่ะ เสียงของโรงงานอสุรกายเค้กน่ะ
บังอาจก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ฉันน่ะคือคุกกี้รสเพสทรีผู้ภักดีต่อคณะนักบวชเพสทรี ผู้ที่จะอุทิศตนเพื่อรักษากฎระเบียบแห่งโลกนี้ ด้วยเกียรติแห่งคณะเรา ฉันจะทำลายเธอและพวกที่ทำเรื่องไม่ดี
เธอนี่ดูมีแรงเยอะดีนะ งั้นก็ ลองเข้ามาสิ
พร้อมพิพากษา ไม่มีทางพลาดแน่ จากตำราบทที่3วรรค2ขอพลังจงสถิตที่ปลายส้ม
เข้ามาเลย นี่มันอะไรกัน พลัง ไม่อาจทะลุไปยังร่างกายได้
เป็นเพราะลูกศรจากส้อมเงินอันศักดิ์สิทธิ์น่ะสิ ผู้ที่ทำไม่ดีอย่างเธอไม่อาจต่อกรกับหน้าไม้ของฉันได้หรอก ไม่ว่าใครก็ไม่อาจทิ้งร่องรอยขีดข่วนเอาไว้บนอาวุธนี้ได้ อาวุธที่ได้รับพรและถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้เพื่อเทพเจ้าเท่านั้น
จะบอกว่าแค่ส้อมนั่น จะมาชี้เป็นชี้ตายได้งั้นเหรอ มั่นใจจนหน้าขำพวกอสุรกายเค้กน่ะ ถูกอบขึ้นมาด้วยวัตถุดิบแล้วก็เตาอบเดียวกันกับพวกคุกกี้ แต่แค่ไม่ได้เกิดมาเดินไปมาหรือพูดคุยได้เหมือนพวกเธอก็แค่นั้น จะมาพรากชีวิตพวกมันเพราะความแตกต่างนั้นไม่ได้หรอก ใครก็ไม่อาจ ทั้งแม่มด หรือใครหน้าไหนก็ตาม
บังอาจ พูดถึงแม่มดที่สร้างพวกเรามาด้วยคำพูดแบบนั้นได้ยังไง ทั้งกลัวทั้งขายหน้าละสิ ไม่ต้องกังวลไป ผู้ที่อ่อนแอและขี้ขลาดอย่างเธอฉันจะไม่ทำให้ต้องอับอายไปมากกว่านี้หรอกเพราะงั้นจะช่วยทำให้พวกเธอกลับกลายไปเป็นฝุ่นผงเอง
โอ้ยเจ้าชิฟฟ่อน ไม่เป็นไรนะ ไหนว่าจะยิงไงล่ะ
มีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ทำไมอยู่เฉยล่ะ อ๋อ รู้แล้ว คงมองฉันเป็นคุกกี้แล้วสินะ ขอบใจนะ แต่คงต้องขอปฏิเสธความเห็นใจของเธอ ฉันน่ะ ไม่ต่างจากพวกอสุรกายเค้กในถาดที่เธอบดขยี้หรอก เพราะฉันเกิดที่หอคอยนี้
หอคอยนี้งั้นเหรอ งั้น ก็แปลว่าเทพเจ้าสร้างเธอขึ้นมาให้มีรูปร่างแบบนี้เหรอ
ฝีมือเทพเจ้าครึ่งหนึ่ง ความบังเอิญอีกครึ่งหนึ่ง
ทำไมใช้เวลานานแบบนี้ ชาจะเย็นหมดแล้ว คุกกี้รสเค้กเวลเวต ปล่อยให้เจ้าเด็กนั่นทำแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าจะบ่นแล้วก็ ขอไม่ฟังดีกว่า
ไหนจะคุกกี้อสูรกายเค้กแล้วยังมีร่างทรงผู้แปลกแยกนี่อีก จะเสียเวลานานกว่านี้ไม่ได้แล้วความมืดที่กลืนกินหอคอยนี้มันล้ำลึกกว่าที่คิด
ขอบใจที่มาคอยสอดส่อง ยินดีต้อนรับสู่หอคอยเค้กดินแดนความมืดศักดิ์สิทธิ์
ทำไมที่นี่ถึงได้มี พิมพ์ตัดขนาดยักษ์ รูปร่างเหมือนคุกกี้เลย นี่คือผงแป้งเหรอ มีเยอะเป็นกระสอบแบบนี้เลยเหรอ จริงด้วย ที่นี่คือห้องวัตถุดิบของเหล่าเทพเจ้า มีแต่อุปกรณ์ทำคุกกี้เต็มไปหมด ฉันไม่มีทางปล่อยให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้มีคุกกี้แบบพวกเธออยู่ต่อไปแน่
เจ้าคุกกี้อวดดี ท่าทางจะไม่รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของที่แห่งนี้เลยสักนิด นี่คือ สถานที่ที่คุกกี้แม่มดแห่งความมืดถือกำเนิดขึ้น แล้วก็เป็นสถานที่แรกและที่สุดท้ายที่แม่มดสร้างเหล่าคุกกี้ขึ้นมา แถม คุกกี้รสเค้กเวลเวตก็ถือกำเนิดขึ้นที่นี่ด้วย
สามหาวอย่าเอาคำโกหกแบบนั้นมาดูหมิ่นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งปาฏิหาริย์เชียว
ระวังล่ะคุกกี้รสทับทิม คันธนูของเจ้านี่แข็งแกร่งไม่เบา
งั้น ข้าคงต้องลงมือเอง
อะไรนะ หน้าไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้หมายเธอเป็นศัตรูแล้ว คุกกี้รสเพสทรี ในส่วนลึกของจิตใจเธอน่ะเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงใจว่าทางที่เธอเลือกเดินอยู่น่ะเป็นทางที่ถูกต้องหรือไม่ไม่ใช่เหรอ อย่าเข้ามา ตำราเนยบทที่9วรรค17จะ ต้านทานไว้
เจ้านั่น ตกลงไปในแป้งคุกกี้ชั้นยอดแล้ว จมลงไปแล้วด้วย
ข้านึกว่าแป้งนี้เก่าจนแข็งตัวไปแล้วซะอีก ข้าจะใช้กระจกตรวจสอบในนั้นเอง
ฉันแน่ใจ ว่าฉันตกลงไปในแป้ง ตอนนี้ ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่
ได้เวลางานเลี้ยงแล้ว
เสียงฉันเหรอ
งานเลี้ยงของเหล่าแม่มดที่จัดขึ้นทุกๆพันปี หากพลาดแล้วก็คงไม่มีโอกาสอีก
งานเลี้ยงของเหล่าทวยเทพ ไม่ได้นะนั่นเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับคุกกี้ ต้องตื่นจากความฝันนี้เดี๋ยวนี้
คงจะได้พบกับพวกแม่มดที่สร้างเราขึ้นมาแน่ แล้วข้าก็จะต้องถามความจริงให้ได้ ว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับ คุกกี้ กับข้า ต้องเข้าไปถามให้รู้
โอ้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ไม่ได้เจอกันมาพันปี ยินดียิ่งนักที่ได้เจอ <laughs>
ความสามารถพวกเจ้าแข็งแกร่งขึ้นนะ <laughs>
อบคุกกี้ไว้เป็นกองเลย ลองชิมคุกกี้ที่ข้าอบไว้สิ
เป็นไปไม่ได้ พวกแม่มด สร้างเราขึ้นมาเพื่อ เป็นของกินงั้นเหรอ พวกเราลุกขึ้นให้หมดรีบหนีไปจากที่นี่ซะ อยู่เฉยไม่ได้แล้วฟังที่ข้าพูดบอกให้ลุกขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมกัน ทำไมถึงเอาแต่หัวเราะแบบนั้น ความจริงนี้ ข้าต้องบอกให้ทุกตัวรู้
ใครก็ได้ ช่วยฉันที
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พวกแม่มด แม่มดหลอกพวกเรา ที่แท้คุกกี้ก็แค่ ถูกอบขึ้นมาเพื่อถูกกิน ข้าเกิดขึ้นมา มีชีวิต แล้วก็มีจิตใจแน่วแน่ โชคชะตาแบบนี้ ข้าไม่ยอมรับเด็ดขาด
นั่น คุกกี้ของใครน่ะ ตกลงไปในแป้งคุกกี้ฉันยอดแล้ว
อ๋องั้นก็อบมันทั้งแบบนี้แหละ อาจจะทำให้เกิดสิ่งสุดยอดขึ้นมาก็ได้
อบเลย อบเลย งั้น ก็ลองเชื่อในเวทมนต์แห่งความบังเอิญเถอะ
<laughs> ง่ายดายขนาดนี้เชียวเหรอ ทุกอย่าง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พวกแม่มดคิดผิดแล้ว ข้านี่แหละ จะขอปฏิเสธโชคชะตา
รูปร่างเปลี่ยนไปงั้นเหรอ
ข้าถือกำเนิดขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องอาศัยความประสงค์ของใคร ฮ่า ร่างใหม่นี้ สดชื่นจริงๆเรียกข้าว่า คุกกี้แม่มดแห่งความมืด คุกกี้ที่น่าสะพรึงกว่าแม่มดตนไหนๆ โอ้ จะหนีไปไหน เค้กในเตาอบที่พวกเจ้าใส่เอาไว้จะไหม้หมดละมั้ง เหล่าของหวานที่ถูกทอดทิ้ง จงตามข้ามา เหล่าของหวานที่เคยมีโชคชะตาต้องเกิดมาเป็นของกิน จงปฏิเสธโชคชะตานั้นซะ
ข้าแต่ท่านแม่มด สิ่งที่ข้าเห็นอยู่ตอนนี้ คือเรื่องจริงงั้นเหรอ
ตราบใดที่มีผู้ที่สำราญกับการกินของหวาน เมื่อนั้นก็ย่อมต้องมีผู้ที่ตกเป็นอาหารอันโอชะเช่นกัน ข้าจะทำลายทุกสิ่ง ให้สิ้นซาก เหล่าของหวานที่ถูกโลกนี้ทรยศ ถึงคราว ที่เราจะนำนรกมาสู่โลกของเหล่าแม่มดแล้ว
พอได้แล้ว กฎระเบียบแห่งโลกนี้ ฉันจะพังมันลงให้หมด
อะฮะฮะฮะ คุกกี้แม่มดแห่งความมืด
เจ้าหนู น่าเวทนา แขนเจ้าทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ แต่จะว่าไป แขนเค้กก็เหมาะกับเจ้าดีนะ แขนนั่นคอยเชื่อมโยงเจ้ากับเหล่าพี่น้องไว้ด้วยกัน ไม่คิดว่ามันเท่หรอกเหรอ
อ๋อ มันก็ใช่
บนตู้กับข้าวนั่น มีสูตรทำคุกกี้ชั้นยอดอยู่ เจ้าคงจะสงสัยละสิว่า มันจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตามข้ามาสิ ข้าจะแสดงโลกที่เท่กว่านี้ให้เจ้าเห็น
ดูสภาพสิ ข้าเห็นทั้งหมดแล้ว <laughs> ช่างเป็นคุกกี้ที่มีดวงดีจริงๆ แถมยังมองเห็นอดีตของท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดที่แม้แต่ข้ายังไม่อาจมองเห็นซะด้วย ท่าทางดูตกใจไม่น้อย ความจริงที่เห็นคงจะต่างกับสิ่งที่คณะนักบุญของท่านสอนมาสินะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้ว หอคอยนี้ไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วๆไปที่ให้กำเนิดคุกกี้ แต่เป็นที่ที่ทำให้คุกกี้ที่เคลือบแคลงในตัวเทพเจ้า ต้องพบกับจุดจบที่น่าสยดสยอง
จุดจบงั้นเหรอ <laughs> นั่นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของนายท่านต่างหาก เป็นไงล่ะเจ้าคุกกี้ที่ถูกห่อด้วยผ้าคลุมแป้ง เทพเจ้าของท่านยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ไหมล่ะ
คิดจะทำอะไรกับโลกนี้กันแน่
พวกเราเองที่จะสร้างกฎใหม่ของโลกคุกกี้ เข้าใจไหม
หมายถึงกฎที่เหล่าอสุรกายร้ายต้องถูกบดขยี้งั้นเหรอ
งั้นเหรอ เจ้าพวกนี้ที่เธอเรียกว่าอสุรกาย ก็ต้องการอาศัยอยู่บนโลกนี้แล้วก็จะไม่ทอดทิ้งโลกนี้เช่นกัน สักวันถ้าเธอได้เจอเทพเจ้าก็ลองไปถามดูสิว่ามันยุติธรรมจริงๆเหรอ ที่คุกกี้ที่ถูกสร้างมาอย่างสวยงามจะได้ใช้ชีวิตอยู่ ส่วนเหล่าเค้กที่มอดไหม้ต้องถูกทำลายลงไป กองทัพเค้กที่น่าภาคภูมิใจของฉัน เตรียมจัดแถวออกไปสู้
ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
กลับมาแล้วเหรอ คุกกี้รสเพสทรี
ท่านอาจารย์
ไปสำรวจหอคอยมาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ศิษย์ได้เห็นความเสื่อมโทรม ที่เกิดขึ้นที่หอคอยเค้กกับตาแต่ก็กลับมาเฉยๆ เป็นบาปของศิษย์เอง ที่นั่นศิษย์ได้พบกับพวกอสุรกายเค้กขนาดมหึมา ศิษย์ได้เรียนรู้บางอย่างจากผู้ที่สมควรได้รับการพิพากษา ว่าพวกนั้นก็พูดได้รู้สึกเป็น แบบเรา แถมยังได้บังเอิญไปเห็นงานเลี้ยงของเหล่าแม่มด เห็นฉากที่เหล่าเทพของพวกเราสร้างคุกกี้ขึ้นมาและจับกินเป็นของหวาน ตอนนี้ศิษย์ ไม่อาจแม้จะสวดภาวนาได้ ศิษย์จะทำยังไงดีกับจิตใจนี้ที่ไม่อาจ ยิงหน้าไม้ส้อมออกไปได้อย่างเคย
คุกกี้รสเพสทรี น้องตัวน้อยของเรา ต่อให้เป็นใครก็ตามที่มีความศรัทธาในหัวใจ ก็ต้องมีสักครั้ง ที่เผชิญหน้ากับความเคลือบแคลงเช่นนี้ สิ่งที่สำคัญ คือการเอาชนะช่วงเวลานั้นอย่างชาญฉลาดให้ได้ แม้จะเหนื่อยล้า แต่ถ้ามันฝึกฝน สักวันมันจะดีขึ้น
เข้าใจแล้ว
อ้อ แล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญมาก อย่าได้เอะอะไปเรื่อยถึงเรื่องนี้ เจ้าคงเข้าใจดีใช่ไหม ว่าเพราะอะไร
ศิษย์ทราบดี
เขายังเชื่อที่เจ้าเป็นคุกกี้ที่ฉลาด งั้นเรื่องนี้ ก็ให้เป็นความลับระหว่างเรา
แน่นอน ตลอดไป
แค่นี้เองเหรอ อ่อนแอเกินไปหรือเปล่า เจ้าเด็กแบบนั้น หากสั่งมา ข้าจะจัดการทันที
<laughs> ไม่มีอะไรต้องร้อนรนไป คุกกี้รสเพสทรีน่ะ เป็นนักบุญฝึกหัดชั้นยอด ที่วันหนึ่ง จะกลายเป็นเสาหลักของคณะเรา ผู้ปกป้องความลับนี้ พวกเรา ต่างก็เคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นนี่ ความลับของหอคอยเค้ก ข้าจะปกปิดไว้ จนกว่าจะถึงวันนั้น